สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บูธซัมซุงนะครับผมพามารับชมอัปเดตตัวแท็บเล็ต นะฮะว่ารุ่นปัจจุบันมีรุ่นอะไรกันบ้างนะครับ นะครับ เดี๋ยวมาดูรุ่นแรกเลยเนาะ นะครับ เป็นตัวแท็บ ตัว S9 FE นั่นเองนะครับผมตัวนี้มาพร้อมขนาดหน้าจอที่ 10.9 นิ้วนะฮะ refresh rate 90 Hz นะครับผมเพื่อนๆนะครับ refresh rate 90 Hz เลยเนาะ นะฮะ ส่วนในเรื่องของตัวเครื่องเนี่ยรองรับในเรื่องของตัวปากกา S Pen ด้วยนะครับ แล้วก็ค่ามาตรฐาน IP68 ด้วยนะ ให้ดูเรื่องของหน้าจอก่อนเนาะ นะครับ ฝั่งขวาก็จะเป็นตัวสายชาร์จ USB Type C นี่เองนะฮะกล้องหลังอยู่ประมาณนี้ นะครับผม ด้านบนก็จะเป็นในเรื่องของปุ่มเร่งเสียงลดเสียงปุ่ม power นั่นเองนะครับผมนะฮะ รองรับปากกาเลยสบายเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะ นะครับผมนะฮะ ใช้งานไหลลื่นอยู่แล้วนะครับซัมซุงไม่ต้องพูดเยอะนะฮะ นะครับแบตเยอะๆเลยนะครับตัวนี้เนาะมีเรื่องของค่ามาตรฐานกันน้ำด้วยนะครับ นะฮะ นะครับมี 2 ราคาเลยนะครับเพื่อนๆ 13,990 กับ 16,990 นะครับ628 กับ 628 ทั้งคู่นะฮะมี Wi-Fi 628 กับ 5G 628 นะครับ นะครับผม ถัดมาเลยนะครับเป็น A9 Plus นะฮะ นะครับอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ตัวนี้หน้าจอขนาดอยู่ที่ 11 นิ้วนะครับผมนะฮะ refresh rate 90 Hz แต่ว่า CPU เนี่ย เลือกใช้เป็นตัว Snapdragon 695 นะฮะสถาปัตยกรรม 6 นาโนเมตรเลยนะครับแรม 828 นะครับนะฮะ แต่ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นเนี่ยนะครับ 7,990 นะครับ นะครับแต่ถ้าเป็นตัว 5G เนี่ย 9,900 นะครับเพื่อนๆนะฮะ เดี๋ยวให้ดูตัวเครื่องก่อน นะคล้ายๆกันแหละไซส์พอๆกันเนาะ นะฮะไล่พอๆกันเลยนะครับ นะฮะ ในเรื่องของตัวอัปเดตทางซัมซุงนะครับตอนนี้เนาะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมนะครับ ถัดมาเลยนะครับอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นตัวแท็บ A9 นั่นเองนะครับตัวนี้ขนาดหน้าจอ 8.7 นิ้ว 9 60 Hz นะครับ CPU ที่เลือกใช้เป็นตัว Helio G99 นะครับ RAM 464 และ RAM 828 นะครับผม นะฮะ นะครับไซส์กำลังดีเลยนะเพื่อนๆนะครับ ขนาดอยู่ที่ 8.7 นิ้วนั่นเองนะครับนะฮะ ถือว่าเป็นค่ามาตรฐานนะเวลาไปดูหนัง หรือ ใช้เล่นเกมนะฮะก็ถือว่าถนัดมือนะครับผมนะฮะ ตัวนี้ก็ถือว่า ในเรื่องของรายละเอียดเนาะเรื่องของโปรโมชั่นเองจะเป็นเครื่องเปล่าหรือซื้อติดโปรโมชั่นนะครับผมก็จะมีในเรื่องของตัว Finance ด้วยนะฮะ นะครับมีในเรื่องของตัวสินเชื่อด้วยเนาะบัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถผ่อนได้นะครับสำหรับ Samsung เนาะ ตัวแท็บเล็ตนะฮะ นะอันนี้ผมก็พามาอัปเดตให้สำหรับ Samsung Galaxy นะครับตัวแท็บเล็ตนะฮะทั้ง 3 รุ่นเลยนะฮะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคง ชอบนะครับผมนะฮะถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ สวัสดีครับ